อืม แข็งจ้ะ ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้กับพ่อกับเจ๊อ้วนคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้เจ๊อ้วนจะพามากินแอนแอนแอน หมูยอจ้าหมูยอทาบอจ้ะ หมูยอทาบอค่ะตำหมูยอ ขนมจีน มาจ้ะลุยเลยจ้ะคุณโอ้ย อืม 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 ชอบเลยจ้ะพี่น้อง อืม ขอบคุณเหมือนจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ถ้าเขาเรื่องกินแรงเนาะจ้าเมื่อนี้จ้ะ ส่วนเจ๊อ้วนตำขนมจีนจ้ะโอ้ เมื่อไหร่กินขนมจีนเนี่ยสุดยอดเลยจ้ะ อืม แข็งจ้ะ อืม อืม หมูยอข้าวแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า หมูยอใบตองจ้ะมันจะหอมใบตองนะจ๊ะ หมูยอกินใบตองอ๋อ อืม อืม ถ้าอย่างนี้ หากันได้อย่างกินแรงเนาะจ้ามื่อนี้ มากินน้ำเจ๊อ้วนเลยนะจ๊ะ เจ๊อ้วนตำหมูยอขนมจีนโอ้แซ่บ โอ้เมนูนี้ได้จ้ะ เรื่องจ้ะ ขอโทษมึงจะคำนะจ้ะพี่น้องจ๋า โทษน้ำจะคำมึง มึง อืม อืม โอ้สุดจ้าพี่น้องจ้าโอ้โห คักจ้าพี่น้องจ้าอาสันกะแค่นี้ก็นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เจ้อ้วนด้วยนะจ๊ะ ติดตามดูว่าคลิปหน้าเจ้อ้วนจะพาไปกินเอียงนะจ๊ะอาสันกะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ติ๊ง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 